คือจะเป็นส่วนที่บอกว่าหัวใจของพระนอน
สวัสดีค่ะ น้ำพุพัชราพรค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเวลาแห่งโชค รายการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าถึงความศรัทธาและความเชื่อ วันนี้คนสำคัญที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ อาจารย์โชคเจริญสุขค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้เราอยู่กันที่วัดบางพลีใหญ่กลาง
ใช่ครับ
ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพ <laughs> ค่ะ
ใช่ วันนี้จะเดินทางมาถ้าจากสี่แยกบางนามาเต็มที่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็ยูเทิร์นตรงที่จะเข้ากิ่งแก้วแล้วก็วิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเองครับ
ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้มีอะไรสำคัญบ้างคะอาจารย์
นะ คือสำหรับวัดนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่มีไฮไลท์เป็นพิเศษเลยก็คือองค์พระนอนนะครับ แต่ในองค์พระนอนจะมีไฮไลท์ยิ่งกว่านั้น
ค่ะ
คือเป็นลักษณะของทรวงอกตรงที่เป็นรูปหัวใจพระพุทธเจ้านะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูครับ อยู่ที่ชั้นสาม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณด้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็องค์พ่อพญานาค ซึ่งตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่มาขอพร เดี๋ยวผมจะนำพาให้ให้ทราบในเรื่องของการขอพรนะครับ ว่าขอพรอย่างไรจึงจะสำลิดผลนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสกยะมุนิสิริสุเมธ ปะวิตังพุทธปังอภิสัพพนังเจตสาอิมานิสักกาเลนะปูเชมิอะยังบูชา สังวันตะตุอังหากังทีคลตังหิตายะสุขายะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในพระอุโบสถกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวทางด้านหลังเห็นมีป้ายแล้วล่ะว่าเอ่อไปปิดทองหัวใจพระนอน
ใช่เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะครับไปดูในส่วนของที่เป็นหัวใจของพระนอนนะครับบริเวณชั้นสามขององค์พระคนจะมองดูจากภายนอกจะไม่รู้เลยเราจะขึ้นไปทำจะขึ้นได้เหรออะไรเงี้ยข้างบนเป็นเป็นแบ่งออกเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อหลายๆห้องอยู่บริเวณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างเรียนเชิญครับ
ค่ะ ตามที่อ่านมาด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์ทราบว่าองค์เนี่ยเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดเลยเหมือนกัน
ฮะ เอ่อถ้าถามว่าใหญ่ที่สุดต้องตอบว่ายังไม่ใหญ่ที่สุด
ยังใช่ไหมคะ
ในประเทศไทยนะ
อืม
ยังไม่ใหญ่ที่สุดแต่ถ้าที่บอกว่าอยู่ใน เอ่อพระ
สมุทรปราการใช่ไหม
พระอุโบสถแล้วก็อยู่ในละแวกสมุทรปราการที่นี่ถือว่าใหญ่ที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะยังมีใหญ่เยอะครับเดี๋ยวจะพาไปอีกเยอะแล้วเดี๋ยวยังมีบางวัดด้วยนะครับที่สามารถที่จะเอ่อถวายผ้าห่มองค์ได้ด้วยแต่ที่วัดนี้ไม่ได้ให้ทำนะครับ
อืม ค่ะ
วัดนี้มีเรื่องเล่ามากมายนะครับตั้งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่นี้เนี่ยคือเวลามาขอพรนะครับโดยส่วนใหญ่คนที่จะมาขอพรกันที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บจะขอให้หายไปนะครับโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเคยเห็นในส่วนของหัวใจพระพุทธรูป
ค่ะ
ไม่แทบจะไม่มีเลยมีที่เดียวในประเทศไทยเท่าที่เท่าที่รู้แล้วก็ศึกษามานะครับ
ค่ะเพิ่งได้ยินเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ว่าที่นี่มีหัวใจพระพระพุทธรูปอยู่ด้านใน
ใช่ครับ ใช่ที่นี่มีมีเรื่องของหัวใจพระพุทธรูปอ่านครับเมื่อกี้
ค่ะ ทางนี้เป็นทางเข้าใช่ไหม
ใช่ครับทางเข้าครับ เมื่อกี้ได้ข้อมูลมาจากทางเจ้าหน้าที่ของวัดด้วยเดี๋ยวจะลงมาคุยรายละเอียดกัน
อ๋อค่ะ
ไปหนูขึ้นก่อนค่อยๆขึ้นบันไดชันนิดนึงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ที่เวลามาแล้วถ้าจะเอ่อขึ้นอาจจะยากนิดนึง ฝากลูกหลานขึ้นมาอธิษฐานเอาละกันนะครับ นี่คือชั้นที่สองนะครับ โดย
ต้องมาทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะมาที่นี่แล้วก็จะแปลกจะจะบอกว่าโอ๊ยทำไมมีหลายห้องจังในเนี้ย
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะซอยห้องได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นบันไดครับระวังหัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก้มหน่อยนะครับมีรอยต่อเยอะหน่อย จะมีเรื่องเล่าของประติมากรรมของวัดอยู่เยอะพอสมควรนะครับ มีภาพต่างๆ กำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ
ต้องเรียกได้ว่าบาง คน
หัวใจ
ของสมุทรปราการเองก็น่าจะยังไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ
คนบางคนที่อยู่ในปากน้ำยังไม่เคยมาเลยครับ
ค่ะ
นี่คือจะเป็นส่วนที่บอกว่าหัวใจของพระนอน
ค่ะ
เรื่องเล่ามีอยู่อย่างนี้ครับว่าที่นี่เนี่ย
ค่ะ
เมื่ออันนี้ในเป็นเรื่องเล่าของส่วนตัวนะครับในกรณีที่เมื่อตอนท้าความที่ อี พี ที่หนึ่งหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านเคยบอกผมว่าโชคเองเดินทางมาที่นี่ หลังจากที่เริ่มทำธุรกิจในตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วให้เดินทางมาที่นี่เพื่อมาขอพรจากตรงเนี้ย
อืมค่ะ
จากบริเวณหัวใจของพระพุทธรูปที่อยู่ในพระพระนอนเนี่ยนะครับที่อยู่บริเวณนี้
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอเจริญภาวนาแล้วเป็นผู้เป็นคนเป็นครูคนรวมจนถึงการทำธุรกิจ ท่านบอกว่าเมื่อ ที่ลองลองหัวใจคือหลักของมนุษย์หรือพระพุทธรูปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อบีบพลังงานจากตรงนี้ก็จะส่งไปทางร่างกายก็จะทำให้เรามีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่โดยคนส่วนใหญ่นะครับที่เวลาที่ลูกลูกศิษย์ลูกหาที่ใครที่มีอาการป่วยไม่ว่าจะเป็นป่วยโรคหัวใจเบาหวานความดันผมจะให้มาอธิษฐานที่นี่เพื่อรักษาตัวตนด้วยส่วนหนึ่ง แต่รู้ไว้ก่อนนะครับว่าจะต้องรักษาตามปกติด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะช่วยทำให้พลังงานของชีวิตเนี่ยเดินขึ้นได้อย่างเต็มที่ วันนี้เราเดินทางมาก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่าลูก คนที่มาไหว้นี่ยังไม่เยอะมากนะครับจึงสามารถที่จะได้เก็บภาพได้โดยละเอียด
ค่ะรู้สึกได้เลยว่าอุ๊ยขอโทษค่ะรู้สึกได้เลยว่าถ้าการที่ยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่กำลังมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเนาะแล้วก็การที่เราได้มา
ฮะ
ถึงตัวองค์พระใจพระใจของพระพุทธรูปเนี่ย ทำให้รู้สึกได้เลยว่ามันอุ่นใจมันอุ่นใจข้างในแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเราได้มาถึงแล้วแล้วเราก็ได้มาอธิษฐาน
ใช่ ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเวลาถ้าใครมาที่เนี่ยผมจะให้มาอธิษฐานเรื่องของเดียวหลักๆในเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะ
ก็จะมีอีกว่า ใช่แต่ก็ยังมีอีกว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเนี่ยไม่สามารถเดินขึ้นมาบนนี้ได้แน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะดูทางค่อนข้างจะลำบากนิดนึงค่ะมันจะชัน
ใช่ครับก็จะใช้วิธีการให้ลูกหลานตั้งจิตอธิษฐานมาบอกให้พ่อแม่ที่ป่วยอยู่หรือ
อืมค่ะ
ลุงป้าน้าอาที่ป่วยอยู่เบาลง
ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้นะคะก็คือฝากลูกหลานมาแทนเนาะใครมีโอกาสได้มาก็มาให้ถึงหัวใจของพระพุทธรูปที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นของบริเวณวัดกันนะครับ
ค่ะ
โอเค ไปส่วนอื่นนะครับของที่อยู่ที่อยู่ภายในองค์พระนอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีองค์พระพุทธรูปอยู่ตามมุมต่างๆของสถานที่นะครับ เพื่อกราบสักการะและก็อาราธนาพลังงานศักดิ์สิทธิ์อีกหลายมุมนะฮะ อย่างอันนี้ก็เป็นพระอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ในสถานที่นี้เนี่ยนะฮะถูกวางฮวงจุ้ยไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
อืมนะฮะคือวางมุมต่างๆหลวงพ่อท่านเป็นคนวางนะฮะแปลกใจไหมในองค์พระซอยได้ขนาดนี้ทั้งๆที่ดูจากข้างนอกไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะคือเข้ามาเนี่ยไม่คิดว่าจะมีถึงสี่ชั้นเหมือนกัน
สี่ชั้นใช่
ค่ะจากจากดูจากองค์พระข้างนอกอะค่ะ
ฮะ โอเค
แล้วก็ข้างในจริงๆก็ไม่ไม่ได้อึดอัดนะคะด้วย
ข้างในไม่ได้อึดอัดติดแอร์
ใช่ค่ะก็ยังรู้สึกว่าเราหายใจได้สะดวกโล่งค่ะ
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงมุมบริเวณอื่นต่อก่อนนะครับต้องระวังศีรษะหน่อยนะครับจะมีภาพเขียนฝาผนังอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่นี่สวัสดีครับพี่อัศวิน
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับพี่อัศวินสังทองนะครับซึ่งเป็นกรรมการของวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
พี่ครับอันนี้ผมถามแบบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อที่ได้ให้เล่าข้อมูลให้กับทางผู้ชมในรายการฟัง
ครับ ได้เลยครับ
อย่างแรกเรียนถามกันครับว่าความยาวขององค์พระพุทธรูปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับความยาวนี่เราจะขึ้นป้ายญาติโยมจะได้มานะครับเอ่อประมาณ
ครับ
ยี่สิบหก วานะครับ แล้วก็มีเศษนะฮะ อันนี้รายละเอียดของพระเดชคุณหลวงพ่อ
ยี่สิบหกวาหนึ่งศอกเก้านิ้วเท่ากับห้าสิบสามเมตรนะครับ
ครับ ครับผม
โอเค ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเหรอฮะตอนนี้
อันนี้ผมเท่าที่สำรวจตรวจดูนะฮะแล้วก็เออสอบถามทั่วๆไป
ครับ
ใหญ่ที่สุดและยาวที่สุด ในประเทศไทย
อ๋อ ใหญ่ใหญ่กว่าที่ตรงสระบุรีเหรอครับที่
นะฮะ ใหญ่กว่าฮะยาวกว่านิดนึงประมาณเป็นคืบ
นิดนึง อ่าโอเคคราวนี้เรียนถามพี่ต่อไปครับว่า
ครับ
ในข้างในนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นครับ
ทั้งหมดมีสี่ชั้น
สี่ชั้น
ชั้นที่หนึ่งมีห้องวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
ชั้นที่สองมีนรกมีสวรรค์เป็นงานเขียนจิตรกรรมฝาผนังให้รู้
อ๋อครับ
ชั้นที่สามมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสมาธิสมาทาน
อ่า อ่า
ใช้สรีระร่างกายจนกระทั่งตรัสรู้ ส่วนชั้นที่สี่
โอเค ฮะ
คือเป็นจุดที่มีความสำคัญก็คือมีหัวใจสมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตร
ครับ
พระนอนที่ใหญ่ที่สุด
ฮะ
ผมขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่าที่อื่นนี่พระพุทธรูปจะไม่เข้าไปในองค์พระไม่ได้
อืมใช่เท่า
ครับประมาณนั้น
คือเท่าที่ผมก็ตระเวนวัดมาทั่วในประเทศไทยนะครับ
ครับครับ
ก็เพิ่งจะเจอที่นี่แหละครับซึ่งเอ่อผมมานานมากแล้วแต่ว่าวันนี้ก็คือต้องขออนุญาตสอบถามรายละเอียดจากพี่อัศวิน
ครับ ครับ ด้วยความยินดี
คราวนี้เรียนถามต่อครับว่าพอทราบไหมครับว่าข้างในมีกั้นไว้กี่ห้อง
ครับ การไว้กี่ห้องบริเวณด้านในเนี่ยก็
เป็นร้อยไหมฮะ
ไม่ถึงฮะ
อ๋อ
ประมาณยี่สิบกว่าห้องเอง
ที่สามารถใช้ใช้เป็นห้องใช้งานได้เนี่ยฮะ
ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับยี่สิบกว่าห้องเองบริเวณชั้นที่หนึ่ง
อ๋อ โดยส่วนใหญ่ประชาชนทั่วไปที่มากราบสักการะจะมาขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ทั่วๆไปฮะเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ขอพรขอนั่นขอนี่ขออะไรต่ออะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เอ่อบางทีก็บนให้หายจากการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้บางทีก็ขอให้เศรษฐกิจดี
ครับ ครับ
เห็นที่สังเกตดูจากการที่เอ่อนำสิ่งของมาถวายมาไหว้
ครับ
จะเป็นส่วนเรื่องขอความสำเร็จจะเป็นส่วนใหญ่
ขอพรให้สำลิดผลแล้วก็มาแก้บนกัน
ให้สำเร็จ ใช่ครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะไม่น่าบนมั้งน่าจะมาขอพรแล้วก็มาเอาของสักการะมาถวายป่ะ
ก็จะมีส่วนส่วนใหญ่ก็คือมากราบปกติธรรมดาแต่ส่วนที่
อ๋อครับ
ก็เป็นใจใครใจใจของเขาน่ะนะครับคือเขาจะขออะไรเขาจะกราบยังไงก็แล้วแต่แต่เท่าที่เราเป็นคณะกรรมการของวัดเนี่ยเราสังเกตดูว่าส่วนใหญ่ส่วนมากขอความสำเร็จถ้าเป็นส่วนใหญ่
จ้า ฮะ อ๋อขอเรื่องความสำเร็จจะเป็นส่วนใหญ่ครับงั้นเดี๋ยวเราพันพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรายละเอียดรอบๆวัดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับตรงทางที่จะเข้าโบสถ์จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ทั้งสองพระองค์นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันครับ
ครับ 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 มีสองพญานาคด้วย
อ๋อโอเคครับสองพญานาคนี่เป็นปู่ศรีสุโธหรือว่ายังไงครับ
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของพระปู่ติโทอันนี้พญานาคีกับพญานาคาสองพญานาคที่เมตตาญาติโยม
เอ่อองค์ด้านนี้หรือตรงที่อยู่ตรงสะพานพญานาคครับอ๋อ
ด้านนี้ฮะด้านนี้ตรงสะพานนุ่นเป็นถนนทางเข้ามาเป็นพญานันตนาคราช
ครับ
คือมีร่างเดียวแต่มีห้าเสียน
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ร่างเดียวแล้วก็เสียนเดียวก็เป็นพญานาคของพ่อปู่ศรีสุโธ
โอเคได้ครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวจะเอ่อเดี๋ยวเราลองไปติดตามกันดูต่อนะครับว่ามีอะไรตรงไหนเป็นพิเศษกันบ้างครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่อัศวินสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ในส่วนของที่วัดนี้นะครับก็จะมีอยู่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับกับองค์กุมพันธ์ท้าวกุมพันธ์เนี่ยซึ่งคอยดูแลปกปักรักษาในทางเข้าโบสถ์อันนี้นะฮะแล้วก็มีองค์พ่อพญานาค
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นรายละเอียดที่โดยคนส่วนใหญ่นะครับจะมากราบสักการะซึ่งอย่างที่ท่านบอกครับว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่มากราบสักการะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอสอบติดข้าราชการรักษาโรคภัยไข้เจ็บรวมไปจนถึงพวก
ค่ะ อืม
ที่จะต้องใช้พลังงานต่างๆแล้วก็มาอธิษฐานบอกกล่าวครับพอสำลิดผลก็จะนำสิ่งของมาถวาย
อ๋อค่ะ
โดยส่วนใหญ่ของผมจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับจะถวายไว้ที่สองพระองค์นี้เพื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นณสถานที่นี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
ก็คือโดยปกติแล้วคนก็จะเข้าไปไหว้องค์พระนอนก่อน แล้วค่อยออกมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณด้านนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือโดยส่วนใหญ่จะเข้าไปไหว้ตรงหัวใจพระนอนก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมากราบสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ เอ่อ มากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะขอในเรื่องของอะไรบ้างคะอาจารย์
ฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่คนที่สมควรที่จะขอกันเลยคือพวกประเภทขอสอบติดงานข้าราชการคดีความหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นลักษณะเหมือนการที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆโดยส่วนใหญ่เลยจะเป็นพวกเรื่องคดีความแล้วก็ขอข้าราชการขอให้สอบติดข้าราชการขอให้
อืม ค่ะ
เจ้านายเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะนี้กัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะคะที่เราพาท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นหัวใจองค์พระพุทธรูปอยู่ด้านใน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็น ยิ่งเป็นผู้สูงอายุด้วยแล้วเนี่ยก็คือน่าจะยากเหมือนกันที่จะเดินขึ้นไปข้างบน เพราะว่าทางค่อนข้างชัน
ใช่ครับสำหรับถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับก็ติดตามในรายการได้นะครับจะได้เห็นภาพของคำว่าหัวใจของพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ในองค์พระนอนของที่นี่
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะท้ายรายการนะคะ มีเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์โชคนะคะ เป็นรายการเคล็ดลับฮวงจุ้ยค่ะ แล้วก็ยังไม่ลืมกันนะคะในส่วนของเสื้อตอนนี้ตั้งแต่เราเริ่มเปิดให้จองเสื้อกันตั้งแต่ อี พี สาม ตอนนี้ใน
ครับ
inbox ของเราก็เริ่มมีหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะคะค่ะ
ท่านใดที่สนใจเสื้อนะครับทางรายการเรามีเตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมจำกัดนะครับท่านใดที่สนใจ
ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ
ค่ะ เราจะมีทีมงานส่งเสื้อให้ถึงบ้านเลยนะคะ
จะส่งฟรีนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอปิดรายการกันบริเวณที่พระแม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับที่วันนี้ผมเลือกสถานที่ปิดรายการตรงบริเวณนี้นะครับจะประกอบไปด้วยองค์พระนะครับ เจ็ดวัน เพื่อที่จะเสริมเรื่องของดวงชะตานะครับท่านใดที่มีองค์พระเจ็ดวันอยู่ในบริเวณบ้านนะครับจะเสริมความร่ำรวยให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ แล้วท่านที่ต้องการติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook รายการเวลาแห่งโชคค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคล็ดลับฮวงจุ้ย บายอาจารย์โชค
สวัสดีครับผมอาจารย์โชคครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับรายการเวลาแห่งโชคช่วงเวลาเคล็ดลับดีๆกับอาจารย์โชควันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของห้องรับแขกที่อยู่บริเวณชั้นสอง บ้านหลายๆหลังนะครับมีห้องรับแขกอยู่ชั้นล่างแล้วก็ชั้นสองชั้นสองส่วนใหญ่จะเป็นห้องรับแขกที่เป็น private area สำหรับผมนะครับการวางฮวงจุ้ยที่นี่จะมีสาระสำคัญที่ดีมากที่สุดคือทำอย่างไรก็ได้ให้เป็นทั้งพื้นที่พักผ่อนด้วยรวมไปจนถึงเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยการเจรจาดีบางบ้านใช้ห้องรับแขกชั้นสองเนี่ยเป็นพื้นที่ private area พร้อมทำงานไปในตัวดังนั้นการตกแต่งห้องจะอยู่ในสาระของสำคัญดังนี้ครับ ในลักษณะของการวางแผนฮวงจุ้ยนะครับในส่วนของชั้นสองจะต้องมีพรมปูให้ได้เต็มเนื้อที่ในส่วนระหว่างโต๊ะรับแขกจนถึงโซฟาการนั่งจะจะได้ไม่ให้ใครมากวนในเรื่องของเวลาของการขอความช่วยเหลือครับส่วนจำนวนหลอดไฟที่อยู่ในห้องรับแขกนะครับ ที่อยู่ในชั้นสองจะต้องเป็นเลขคู่เพื่อเติมดวงให้สถานที่ขึ้นมาได้ความโดดเด่น นะครับแล้วลักษณะของการวางที่ดีคือเราจะต้องนั่งหันหน้าในระยะที่ประตูเข้าห้องมาพอดีเพื่อที่ทำให้ฮวงจุ้ยโดดเด่นครับ ส่วนของสีห้องนะครับสีห้องสำหรับฮวงจุ้ยชั้นสองสีเทาครับ จะเป็นสีเทาที่ใช้ได้ตลอดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีหลังจากนี้ ลองดูกันนะครับว่าภาพรวมของการตกแต่งห้องแบบนี้เป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เป็นอภินิหารหรือใช้คำว่าพิเศษจริงๆเลยก็ได้ครับคือว่าที่ต้นแบบพ่อช้างสามเสียนจะมีน้ำหยดออกมาจากบริเวณงวง